ผมไปกินอยู่พัทยาเชยหนึ่งตัวละร้อยห้าสิบบาทย่ามทอดนี่เขาต้องใส่ตอกนะครับนี่ตอกคำไว้จังสันแม่งไอ้ขี้เข็บมันสิมันสิงองอตัวมันสิดูบ่สวยงามไหมเขาก็สิตึงไว้บ่ให้ขี้เข็บมันงอมันก็ดูบ่สวยงามมันบ่อลังการน่ะนะต้นทุ่งกุลามามันก็ต้องอลังการจังหน่อย
อลังการอลังการงานขี้เข็บ
<laughs> ไทยก็เป็นพริกไทยครับผมโรยพริกไทยนะครับเพื่อความหอมนะครับพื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 บอ่าเอากับมักเรียบร้อยแล้วนะครับก็ที่ไม่ประมาณหาถึงสี่นาทีครับว่านะครับเคนะครับเนาะ
หมูผิดหมูหยังมันได้เอาออกบ่
บ่ได้ออกได้พิษบ่ได้ออกบ่คุณเจ้าว่าเสียนพิษมันอยู่ไส <laughs> บ่บ่มีผมบ่ฮู้
บ่มี
<laughs> ทอดกินแล้วก็แซ่บแหมตัวละร้อยห้าสิบบาทคันทอดขายเด้อันนี้ไอ้มาพิเศษได้นี่ปกติเท่าใดนี่ร้อยห้าสิบ สามร้อย สี่ร้อย หกร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเด้นี่
บ่แม่นถึก
บ่แม่นคือคือตัวมีแต่แปดนิ้วเนาะกินได้เบิดตัวเลยมองนี่ตัวมันแซ่บแม่มองน้ำขาน้ำแขนไม่ได้มันแซ่บจัดการเลยครับก็ใส่เลยเอาส่วนหางก็ได้
ๆอ้ายข่อยมีแนวดีข่อยให้เจ้ากินไปเลย ว่าแต่สินงัว ว่าแต่ซอยจุ
แพ้ก็ไปโรงพยาบาลเท่านั้นเด้อบ่ต้องมาหาผมเด้อผมบ่หมอ
ปัดความรับผิดชอบแล้ว อยู่นี่ห่างจากโรงพยาบาลเชียงยืนจังโล
โอ้ยบ่บ่ห้าร้อยเมตรเนาะมันบ่ทันวิ่งเข้าสู่หัวใจดอกมันไกลอยู่
อลังการงานขี้เข็บพี่น้องครับคลิปนี้ อี พี นี้พาพี่น้องมาเบิงหนึ่งอาชีพแปลกครับนั่นคืออาชีพรับซื้อตะขาบหรือว่ารับซื้อขี้เข็บคลิปนี้ อี พี นี้ขออนุญาตเช็คอินบ้านเชียงยืนตำบลเชียงยืนอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามแต่ว่าก่อนที่พี่น้องสิไปเบิ่งรายละเอียดนำกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วคอมเมนต์บอกผมนำว่ารับชมมาจากจังหวัดไหนไปแล้วครับไปพบกับน้องตังเลยครับน้องตังครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
กฎกติกามารยาทในการรับซื้อขี้เข็บมีไว้อย่างไหนนะครับ
การซื้อรับขี้เข็บเขาก็ซื้อมาเราขายไปครับมันก็บ่ได้ยากเพราะว่าเขาก็หาแหล่งแหล่งส่งครับผมตอนนี้ผมก็ส่งไปอยู่มองเขาสตาฟมาแรงเขาเจ้าสิมีขวดเขาเจ้าก็สิไปเก็บมาใส่มาเพราะว่ามันเป็นขี้เข็บตามธรรมชาติคันเฮาพอในสวนหรือป่านี่เขาก็จับใส่ขวดไว้จังซี่แหละครับจ่อหัวอากาศให้มันเดิมมันสิหายใจบ่ออกอ่ะผมเราก็ค้างไว้มันก็อยู่ได้โดนเติบเด้มันมันสิมีความพิเศษของมันอยู่เขาก็เก็บสะสมไว้จังซี่แหละครับได้ร้อย สองร้อยตัวเขาเจ้าก็โทรเอิ้นผมไปเอาจังซี่ครับคันสำหรับลูกค้าที่เพิ่นเอาไปสตาฟนี่เขาก็ต้องเลือกแขนขาให้มันครบหนวดหางก็บ่ให้ขาดจังซี่นะครับเพราะว่าอย่างว่าตีการสตาฟเนี่ยคือเฮามันต้องการความสมบูรณ์ของสัตว์นะครับ
ราคาแขนขาขาดน้องตังเอาวะ
ก็เอาคือกันครับก็รับซื้อก็จะมีตลาดแม่งทอดอีกต่างหากกับเอาไปกินเองแค่ถ้าขาดขาดอีดีขาดจนพิกลพิการไปก็ไปแต่ทอดกินครับมันเสียน้ำใจเว้นเฮาได้ไปรับอยู่แล้วนะบางคนเพิ่นก็บ่ฮู้จักว่าวิธีการจับเป็นแบบใดชาวบ้านเพิ่นก็อยากมีอาชีพเสริมมันก็ไปหาจับเพิ่นเฮาเพิ่นก็บ่ทันมีความรู้ว่าการจับเพียงใดหางบ่ขาดขาบ่ขาดจังซี่นะครับมันก็จะมีวิธีจับอยู่ก็ต้องบอกเพิ่นเอาให้เพิ่นระวังเที่ยวหลังจังซี่นะครับตัวนึงเลยขึ้นไปตั้งแต่ห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทครับผมห้าบาทนี่สิอยู่ประมาณสี่นิ้วลงมาหานิ้วขึ้นไปนี่ฮอดหกนิ้วนี่สิอยู่สิบห้าบาทขันใหญ่ขึ้นจากหกนิ้วขึ้นไปเป็นเจ็ดนิ้วนี่ก็คือยี่สิบบาทลดเจ็ดนิ้วขึ้นไปเลยเป็นแปดนิ้วนี่ก็คือตัวละสามสิบครับผม
ร่างหาพี่น้องอยากเฮ็ดเป็นอาชีพอยากไปหามาขายให้น้องตังโดยตรงเนี่ยบอกแหล่งที่อยู่ของขี้เข็บเนี่ย
แหล่งขี้เข็บนี่แหล่งธรรมชาติที่ผมไปเก็บมาตอนนี้ก็คือมันสิอยู่ในสวนยางพารานะครับของภาคอีสานนั่นเลยนี่ของแถวแถบกาฬสินธุ์แถบกาฬสินธุ์แถบขอนแก่นเท่านี่สิอยู่น้ำสวนยางสารคามนี่สิส่วนมากสิอยู่น้ำสวนยางน้ำบ้านนี่สิบ่หลายแต่น้ำสวนยางผมบอกเลยมือนึงเขาเจ้าจับได้ประมาณ สามสิบสี่สิบตัวนี่คืออย่างหน่อย
โอ้
เขาเจ้าอยู่ในสวนยางปกติเขาเจ้าขาทิมมันรบกวนไม่ได้เขาเจ้ากรีดยางเออแล้วมันก็ตอดมันเป็นอะไรเขาเจ้าเคี่ยงตาเขาเจ้าก็ซับทีมอันนี้เขาก็บอกว่าอย่าซับทีมอันนี้มันมีมูลค่าก็จับมาขายให้ผมผมก็ซื้อตัวละยี่สิบบาท
มือหนึ่งสามสิบโตกับเงินหกร้อย
ครับผมแม่นครับ
แต่คันได้ร้อยโตเลย กับว่าแม่นหน่อยๆโอ้
ท่าน บอกกับว่าไม่หน่อยครับร้อยตัวก็ได้ขึ้นสองพัน ครับผม
เอาน้องตังบัดนี้เสียน้องตังพาไปเบิงที่ฟิตไว้เป็นบ่
ครับครับแม่นครับครับนี่ก็มาเบิ้งนี่ตู้แช่ครับผมเป็นตะขาบของเขาเนาะครับเนาะเราปิดไว้เขาก็เตรียม แปรรูปเรียบร้อยแล้วก็เตรียมส่งเขาก็คัดส่งให้แม่งทอดก็ส่งให้แม่งทอดส่งให้สตาฟก็ส่งให้สตาฟครับผมเขาส่งเขาก็ส่งอ่าห้องเย็นไปเลยนอกไปเลยครับ
มื้อนี้น้องตังสิทอดให้เบิงแล้วก็ซิม
สิทอดให้กินซิมไอซิมดิไอต้องซิมครับผม
โอเคเดี๋ยวสิลองเบิงจักตัวหนึ่งเนาะ
เขาก็สิทำการหมักนะครับเนาะเพื่อได้รสชาติที่กลมกล่อมเริ่มต้นนะครับเขาก็ใส่เลยซอสฝาเขียวครับแป้งนัวอันนี้ต้องเบาว่าได้ได้มือสั่นแล้วก็น้ำมันหอยครับผมน้ำมันหอยราดไปบนตัว โอเค เพิ่มรสชาติด้วยรสดีครับผมรสดีเพิ่มความกลมกล่อมผมไปกินอยู่พัทยาเชียหนึ่งตัวละร้อยห้าสิบบาทน้ำทอดนี่เขาต้องใส่ตอกนะครับนี่ตอกคำไว้จังสันแม่งไอ้ขี้เข็บมันสิมันสิงองอตัวมันสิดูบ่สวยงามไหมเขาก็สิตึงไว้บ่ให้ขี้เข็บมันงอมันก็ดูบ่สวยงามมันบ่อลังการน่ะนะต้นทุ่งกุลามามันก็ต้องอลังการจังหน่อย
อลังการอลังการงานขี้เข็บ
ไอ้ก็เป็นพริกไทยครับผมโรยพริกไทยนะครับเพื่อความหอมนะครับพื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 บอ่าเขาก็มักเรียบร้อยแล้วนะครับก็ที่ไม่ประมาณหาถึงสี่นาทีครับว่านะครับเคนะครับเนาะ
หมูพิษหมูหยังมันได้เอาออกบ่
บ่ได้ออกได้พิษบ่ได้ออกบ่คงจะว่าเสียนพิษมันอยู่ไส
บ่มี
บ่มันบ่มีผมบ่ฮู้ <laughs> ทอดกินแล้วก็แซ่บแหมตัวละร้อยห้าสิบบาทคันทอดขายเด้อันนี้ไอ้มาพิเศษได้นี่ปกติเท่าใดนี่ร้อยห้าสิบ สามร้อย สี่ร้อย หกร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเด้นี่
บ่แม่นถึกๆ
บ่แม่นถือๆตัวมีแต่แปดนิ้วเนาะ
พี่น้องครับครั้งแรกในชีวิตหางมันกินได้บ่นี่
กินได้เบิดโตเลยมองนี่ตัวมันแซ่บแม่มองน้ำขาน้ำแขนไม่ได้มันแซ่บจัดการเลยครับก็ใส่เลยเอาส่วนหางก็ได้ อืม
มันกะกะกากลัวอยู่แต่บอกบอกพี่น้องเลยว่ามีความกรอบความนุ่มแล้วก็ขามันคมคือว่าเนาะ
อ่าเดี๋ยว ครับผม
มันสิตำตำปากหน่อยนึง
หัวมันแซ่บไปเนี่ยมองมองที่ว่าเขามีบีนี่มันแก้วมันนี่
บ้านเมืองมาตอนมายามเขามีลาบงัวมีสินงัว อันนี้มาพากินกี่เข็บโอ้ยเศร้ามากแล้วเด้อไอ้ข่อยมีแนวดีข่อยให้เจ้ากินไปเลย ว่าจะสินงัว ว่าจะซอยจุ
แพ้กับไปโรงพยาบาลเท่านั้นเด้อบ่ต้องมาหาผมเด้อผมบ่หมอ
ปัดความรับผิดชอบแล้ว อยู่นี่ห่างจากโรงพยาบาลเชียงยืนจากโล
โอ้ยบ่บ่หาร้อยเมตรเนาะมันบ่ทันวิ่งเข้าสู่หัวใจดอกมันไกลอยู่มองอะไรมันแสบมึงขามันแล้วมันกรอบอยู่
บ่ นี่นะ เบิ่งหน้าตาเด้อ อืม
เฮ้ย
สุดยอด
เฮ้ยบ่สุดยอดบ่ให้กินหรอก
น้องตังครับราคาพี่น้องของเฮามีขี้เข็บหลายๆแล้วอยากได้ช่องทางติดต่อน้องตังอยากได้ขี้เข็บมาขายให้ไหมครับขอช่องทางติดต่อนะครับ
ครับผม ก็ติดต่อเฟซผมก็ได้ครับโดยตรงเฟซผมก็มันก็พิมพ์ง่ายเป็นยันยงฤทธิ์ทรงเมืองนะครับชื่อเฟซผมเลยหันเบอร์โทรผมก็ศูนย์ แปด สาม สี่ ห้า แปด สาม หก แปด สามครับผมก็โทรติดต่อมาผมได้คันเขามีเขาเห็นนี่เขาอย่าไปขาทีมเขาก็จับไว้เป็นมูลค่าเบิดแล้วครับพี่เคฟ
สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ผมและน้องตังขออนุญาตลาไปก่อนละครับสวัสดีครั
ครับผมครับผมสวัสดีครับ
บ